ย
โอ้ย อุกน้ำเลย
โอ้ย
เอาไม่หนีจากได้เวอร์ไข่แน่นะได้ดีไหม
จับสั้นหลาย
เออ
โอ้ได้ไรยัง
กับสบู่สมุนไพรอิงออนครับอาบน้ำฟองสบู่เยอะนะครับผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนอย่างผู้งามผู้อุ๋งอิงต้องใส่สบู่อิงออนนะครับแต่ว่าอย่าไปใส่ตู้เย็นแล้วไปใส่น้ำกินคือเราเด้อ
เป่า เป่าตึก
อีกแล้ว
ไปแจกพี่น้องนี่ล่ะ
เออ
ผู้ใดอยากหน้าขาว เออถูหน้าก็ดีถูนั่น
แน่
เออ
รู้ยังดิ
อ่ะนะครับมาอีแม่นะครับมารับกับลูกสาวนะครับกับเป็น
เอาบัตรนี้
รุ่นทดลองกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับสวยจริงต้องอิงออน
อีหลาจิฝากอีหลาจิฝากสบู่ด้วยบัตรนี้
ขันห้าพี่น้องใส่เราติดอกติดใจอันนี้เป็นเป็น
เออ คนละก้อนนะครับคนละก้อนละก้อนนะครับ
มะขามจ้ะ เดี๋ยวเก็บพี่เดี๋ยวสิลงไปเก็บเอาเงินที่หลังนะครับเดี๋ยวสิเก็บลงไปเก็บเอาเงินที่หลัง
เออ
อ่า
เอามารับของฝากจากลูกสาวอีหลานะครับ
เออ ปกตินะครับที่ ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับเพิ่นจำหน่ายก่อนละ สามสิบเก้าบาทนะครับ
แต่ว่าหักก้อนใหญ่กว่านี้
แต่ว่าก่อนนี้ก็ดีพี่หลังก่อนถ้าได้เป็นปีพอเราเว้ย
เออถูได้เป็นอาทิตย์
เออ
โอ้ย หันว่าเจ้าของที่เลสังหลังสังหลัง
โอ้ไม่อย่าง นั่นของซื้อเลยแบบนี้
พอมันมีผู้ใดมาไก่
อ่า
เดี๋ยวเอาเงินก่อน
เอาเพื่อนลูกสาวพี่แม่
เนี่ยใบลอยจงไว้อย่างบัดเดียว
จงไว้อุ้งอิง
โอ้
เปิดทั้งพี่เปิด
จ้า
โอ้ยเหมือนซ้ำ
โอ
เอาเหมือนแล้วว่าเป็นอ้ย่างครับพูดงานแล้วเสร็จหรือยังพี่โมเสร็จแล้วเนาะเปิดไฟให้หน่อยอาจารย์
เสร็จแล้ว
เปิดไฟ
เปิดสว่างสว่างเห็นว่าผู้ใดถือสบู่สมุนไพรอิงออนพี่โมเดินเก็บตังค์คนละสิบบาทสิบบาทนะครับคนละสิบบาท
เปิดไฟหน้าเวทีให้หน่อย
เปิดไฟ
เอาไม่ใช่สมมติถืออะไรหรอ
สามสิบสามสิบบาทได้เว้ยเจ้าเออ
เออเขาทำให้
เปิดไฟเปิดทำไม
เออทำไมเปิดไฟ
กับผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มโสมโอที
เปิด
นะครับโสมโอทีทั้งนี้โสมทงตังตูจับทั้งนี้โสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาทนะครับมีจำหน่ายขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อร้าน
แดง
ขายเครื่องดื่มทั่วไปนะครับกับเครื่องดื่มกับเครื่องดื่มโสมโอที
แม่ สมโอที
ที่เปิดไฟเพราะมันหันลังห้าลังกูลังคดเอาก้อนนั่นเอาก้อนสบู่เสียงมาเลยแกได้เสียเงินสิบบาท
เออ จะได้เสียเงินสิบบาท
เปิดไฟว่าเป็นอย่างพี่น้องครับแล้วมองไปข้างหลังครับมองไปข้างหลัง
เพิ่นแจก มองไปข้างหลัง
มองครับ
มองไปข้างหลัง
มองมาหาข่อยเพีย
เปิดไฟแล้วมองไปข้างหลังครับตั้งแถวบัดที่นี่
มาพี่
อ่า
หนุ่มหล่อสาวสวยที่ยกมืออยู่ตรงนั้นนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีแจกฟรีคนละหนึ่งขวดครับหมดแล้วหมดเลยแต่กติกาก็คือสิบแปดปีขึ้นไป
สมโอที หนึ่งขวด สิบแปดปีขึ้นไป
เออ
ห้ามรับทาน
ให้ลูกนั่งเฝ้าสาดไปไหนสักวันพี่น้องลูกไปครับนั่นอยู่หลังมิกนั่นพี่น้องครับอยู่ห้านมิกนั่นยางไปครับยางไปยางไปแจกฟรี
สิบแปดปีขึ้นไปนะ ครับแจกฟรี
แต่เราจะแจกเฉพาะอายุสิบแปดปีขึ้นไป
คนละ หนึ่งขวดหนึ่งขวด
คนละขวดคนละขวดครับวันนี้เอามา หนึ่งพัน ขวด
เว้ย
หนึ่งพัน คนกี่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมันหัวเพลอเลอเทเลอแม่
อ่ะ เป็นอย่าง
ไพ่น่ะ เมื่อกี้คือจังอยู่ทั้งเทิงพี่
มันก็ทันทีเดี๋ยวลงไปแล้วสนิทนะ
เฮ้ยฟังล่ำกับเป็นติพี
เอาคุยกันรู้เรื่องอีกอ่ะ
เอามาคุยกันสิมันเป็นหมาไหมเนาะ
ว่ากินเป็นวะนี่ ฮะ
โอ้
โอ้ฟังล่ำกับเป็นวะนี่แม่ แล้วมันก็จะลูกไปเอาหุ่นแม่
อุ้งอิง
ฮะ
เอฟซีอุ้งอิงมาถ่ายแต่จะมือเศร้าเนี่ย
ลูกไปเอาจะพักกันข้านไหลไหมเรามั้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ตัวที่นอนเนี่ยสาวๆที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย นะเพื่อจะจับมือพี่อุ้งอิงน้ำหาเบิดมือจนว่าพอไปนอนเลยมือนี่
เนี่ย
พี่แซมไปนอนเบิดมือจน เอฟซีอุ้งอิงเนี่ยนี่นี่
เนี่ยโอ
เนี่ยมารอ
้
เอฟซีพี่อุ้งอิงมารอตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย
น่าชื่นชมมาก
ลองในเมื่อสุเพลงแต่ว่าเพลงใหม่ล่าสุดของพี่อุ้งอิงเพลงหนังจับพนัน
เออ จับเบาๆลูกจับเบาๆเราลองไปด้วยนะลูกนะโอ
เอาลองลองเพลงพี่อุ้งอิงเดี๋ยวพักกันมาแล้วเพลงหนังลูกเอาลองเข้า
้ ลูกอย่าลืมพี่สิ เอาลองพร้อมกันนะ
เพลงไม่ละจุลุงอีกเพลงเล่าข้าวหน้าห้อง
เอาเพลงอะไรเพลงพี่อุ้งอิงที่หนูรู้จักเอาเพลงอะไรลองร้องช่วยกัน
จอดอยู่หลังบ้าน เพื่อนฟ้าบันดาลพาความเมารถมาส่ง
โอ้มีตกงานแล้ว
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าองค์
อยากตีมา
ให้ดีใจ พอเงินลง พอหัวหน้าวงเรา หมอลำ เวลาเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่
พอ
ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คืนว่าพอเพื่อนสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลำเพื่อม
ตืดตืดตืด
ี เอฟซีนำเขา
นี
สุดยอดมากเลยขอเสียงปรบมือด้วยโอ้
่ นี่แหละ
ว่ามันเสียรับ
ไปใส่
นี่แหละเขาว่าเด็กดีเป็น
นี่ของจริงตัวจริงเลย
เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ
เด็กฉลาด
ต้องปราศจากขี้มูกและขี้ดัง
ถ้าเด็กติดยาไม่มีวันหน้ามีแต่ผ้าบัง
มีแต่ผ้าบางสกุล
เป็นเด็กดีพี่น้องเอาพี่องอิงเป็นไอดอลนะครับแล้วพยายามพัฒนา
เนี่ย
ดีมาก
ตัวเองแต่ว่าพอฟังแล้วเมื่อเสาร์นี้แต่ผู้เสียงดีๆบ่ไหลบ่ลองเด้ แต่ละคน <laughs> บ่ไหล
เสียง สุดยอดสุดยอด
เออ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับมารอเออหลายรุ่น
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เข้าไปฟังเพลงใหม่พี่อุ๋งอิงด้วย
เพลงอะไรลูกเพลงอะไรพี่เพลงพี่อุ๋งอิงเพลงอะไรเพลงใหม่
เป็นอะไร แต่ในขายภาษามาก
เพลงใหม่เมื่อวานนี้ชื่อเพลงอะไรลูก
นางเอกหนูยังก็จะ
เอิ้นหักนางเอกหน่อย
เออหากนั่งอีกหน่อย
เอินหักนั่งอีกหน่อยที่หลายคือไว้
เออ
เออเขาไปเบิ่งได้ลูกนะเขาไปกดไลค์ให้พี่เขาช่อง
เออช่องสาวน้อยลำเพลินอินเดียเรคคอร์ด
ลำเปิดอินดี้เรคคอร์ด
นะครับอืมไป
นี่
ไปใช้กับพ่อเต้าอูอิงปัดไปยังไงกับพ่อเต้าอูอิงทีเดียว
ใส่กับพ่อเต้า อืมอันละเต็มหนาเฟซยี่ดีกว่า
เอา ว่าจะเป็นแม่ด้วยมั้ย
ขอบคุณมาก
นักดนตรีก็นักดนต้รีก็ขึ้นให้
โอ ขอบคุณมาก
ให้ลูกสาวเอาไม่ไม่ลูกสาวลองจะได้ได้เพลงใหม่เพลงใหม่เสิร์ฟเสิร์ฟจังหวัดเนี่ยเบอร์เอาไม่ไม่ให้ลูกสาวจังหวัดเนี่ย
เอาไมค์มาดูดิ
หอบเอาถุงปุ๋
เออ
โอ้ย
ย มานั่งกุยอยู่หลังหา
อันนี้ก็สั่งจากเทียอ่ะเอาไม้ตัวนี้ลูกไม้ไม้กับเยเวอร์ก็ได้ไหม
เอาไหม
โอ้โหผมจะเอาเงินไปให้พี่หมอนอิงเอาพี่หมอนอิงก็มาด้วย
พอดี พอดี
เอฟ ซี พี่หมอนอิงก็เยอะแยะวันนี้มา
เอาเหรอ
เออมารอทายลูกกับพี่หมอนอิงตัวสดๆตัวเป็นๆมาหน้าพ่ออาบก็ว่าเป็นอย่างลูกมา
มาบ่ต้องอาบหรอกนะมันบ่ขัง
พ่อใหญ่หยุดไปอย่างจังบอกแต่ความจริงแถว
เอาข่อยพ่ออาบข่อยยันผู้อื่นอาบแสดงข่อยได้เว่ากันไว้แสดงนะ
โอ้ย
อย่าบอกอย่าบอกเลี้ยงน้ำ
อาบก็พี่ไก่
อย่าบอกเลี้ยงน้ำต่อมันจะผิดกันมันผิดกันซื่อ
เป็นอย่าง
อันนี้คือพี่หมอนครับอ่า
เสียงเสียงอาจจะขึ้นมือในจังหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ครับพักผ่อนน้อยช่วงนี้ครับไปงานในจากกรุงเทพภาคอีสานนำ
เออ อาอีแม่ทั้งนี้แล้วเจ้าภาพเพิ่นจองล็อกนี่ไว้แล้วว่าสันว่า
บอก
เฮาขยับถอยให้เราจักหน่อยเนี่ยได้ว่าสันจ้างมาเบิ่งคักๆได้ว่าสันว่า
เออ
นี่อีพอเจ้าภาพเราใจดีใจดีจ้างไม่พี่น้องเบิ่งฟรีนะครับเอาเจ้าภาพที่เข้ามาทั้งนี้เชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่กับมาหลายผู้หลายคนนะครับเออเอาเดี๋ยวสิพี่อุ้งอิงลองลองให้ฟังเด้อคันนี้หล่ะประท่านฟังฟังพี่อุ้งอิงนะลูกสดสดแบบเอ่อว่าว่าใส่ดนตรี
เออ
ใส่ปลาแดกวะ
เออ
เอ้ยมันสิโนแห้งโพด
เออ จะเป็นอยากเล่นน้ำได้เลยเนาะ
มามาลองเอฟ ซีเขาฟังมาที่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เออเอาความที่ว่ามันหินที่สุดให้ลูกสาวให้ลูกน้องๆฟัง
เออ เอา ลองไอ้ลอง
เออที่มันหินที่สุดนะลูก
ลองให้ เอฟ ซี ฟัง
เออ
ใหม่ล่าสุดเมื่อวานนี้
ลองเพลงบ่
เออมองหัวเป็ด
เอาบ่ลองเบิดเพลงบ่
เอาเอามาเพลงกันได้ลูกเอามาเพลงกันได้
หลายคู่หลายคนครับผมให้กำลังใจพร้อมแล้วมาเลยครับ
อ่ะ ฟังเพลงฟังเพลงพี่อุ๋งอิงกับเพลงใหม่ได้ลูกเด้อเอิญหักนั่งอีกหน่อยเอาอีหลาขาเบิ่งยุโอเคค่ะพะนะ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านริมสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หัวบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส
อันนี้ทอนเกิน
สาดส่องสายตาจนแขนขาลา
มาตันมามาตันตัน
ลอย หอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอก
เออเดี๋ยวเอาลองลองลองเอาเวอร์ชันเอาเวอร์ชันใหม่ลองใส่แคนพี่ตันดู
ฮะ โอ้ย
เออเอาพี่พี่ตันบ้างไหมความสามารถได้ไหม
พี่ตันเป่าได้ทุกสไตล์
สิถือขี้กันวะล่ะ
พี่ตันเป่าได้ทุกสไตล์
ถือถือพี่ตันพี่ตันเครียดทั้งวันแล้ววันนี้
ถือโยขี้นั่งตัว
เออ
นะ
ขี้นั่งตัว
โอ้ย
โอ้ยเหรอ
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
จะว่า
โอ้ย
โอ้ยเอาหนีเลยนอนเลย เอาหนีเลยหน้าหมอน เอา เอาลองดูตันไปได้
เออ
จะมาแต่ง
เอางี้ให้
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องคืนหันมาไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอมือนี้นอรออายบ่เห็น กระสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟลน สำนักเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นสายลมเวิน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 หนาวสวรรค์อยู่เทิงหานวันคิงอายบ่สิ่งใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้อเฮาน้อก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลมหักนา โอ้ยเดี๋ยว ลงมาก่อน แต่บ่เป็นยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายแล้วไปลอยลอยทิมนั่งน้อยให้คอยหามคอย บ่คือตลาดอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห่งไว้บ่นอ ไกลคือมาทอน้ำตาไหลฟูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องพะน้องคอยทาอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคุณว่าวังไว้เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกมาว่าไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิกอนเคียเป็นคนน้องมองได้อายมาเด้อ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 แล้วมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
อายกแรกแห่งมันผ่านไปพี่น้อง ฟังจากหมอลำบุญเบอร์น้อย
ขอบคุณค่ะ
บุญเบอร์น้อย